วันนี้รู้สึกไงบ้างครับ ก็วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากอ๋อยัง เดี๋ยวมันเกรงไงมันเงียบเงียบอ่ะ
งานวันนี้เป็นไงบ้างคะ
งานวันนี้เป็นไงบ้าง อันนี้คือถามแล้วใช่ไหมฮะ ก็ตื่นเต้นฮะรู้สึกเป็นเกียรติมากรู้สึกเหมือน ได้ขึ้นเวทีแล้วเหมือนเป็นพันธมิตรแต่เรา เราก็เป็นพันธมิตรนะฮะเป็นคนมอบความสุขเป็นศิลปินตัวแทนนะครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้ร่วมงาน ICONSIAM แล้วก็ Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบหก นะครับผมซึ่งรู้สึกเริ่มตื่นเต้นแล้วว่าจะคิดโชว์อะไรสุดพิเศษให้แฟนๆได้รับชมกัน ครับผมก็เชิญชวนทุกคนนะฮะใคร ยังไม่มีที่เขาดาวก็มาเจอกันที่ ICONSIAM นะครับผม Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบหก นะครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอน เพราะว่ามีศิลปินมากมายในแต่ละวันนะครับผมผมน่าจะมาวันที่สิบเอ็ดแล้วก็มาเจอกันแล้วเป็นกำลังใจให้ซีนุนิวด้วยครับ
มีเตรียมตัวยังไงบ้างกับงาน งานการงาน
เมื่อกี้พูดว่ามีโชว์สุดพิเศษ ก็เริ่มคิดแล้วว่าจะโชว์สุดพิเศษอะไรดี นะฮะแน่นอนว่าต้องมีเพลง Heartquake แน่นอน เพราะว่าอยากจะเต้นอยากจะร้องอีกนะครับผมแล้วก็อาจจะมีโชว์เดี่ยวด้วยนะครับผมแล้วก็มาดูกันว่าวันนั้นจะโชว์อะไรกันบ้าง
มีเขาแบบ
collab จริงๆอยากมากหรือว่าคงอยากนะฮะก็ไม่น่าจะมีฮะ <laughs> น่าจะ collab ซีนุนิว
ไม่ห่างกันเลยเนาะ
อะไรนะครับ
ไม่ห่างกันเลย
วันนี้ห่างแล้วครับเนี่ย หายไปไหนโล่งเลยตอนนี้ เขาติดงานจริงๆต้องมาคู่
เป็นไงลุคใหม่เป็นไง
อะไรนะครับ ลุคใหม่ ผมมาฮะ จริงๆก็ติดใจมากหมายถึงว่าชอบ เวลาย้อมเรารู้สึกว่าเซ็ตผมมันง่ายด้วย แล้วก็ช่างก็ดีใจที่เซ็ตผมง่าย แต่การดูแลไม่ง่ายเลย เริ่มผมเริ่มร่วงแล้วฮะ แล้วก็ต้องมีทรีทเมนต์บ้าง ถ้าอนาคตไปเห็นผมล้านไม่ต้องแปลกใจฮะ ผมร่วงผมร่วงย้อมผม
ย้อนกลับไปการทำงานค่ะได้ปรึกษาน้องไหมคะว่าตัวไหนได้ปรึกษาทุกอย่างว่าเราจะทำอะไร
ผมรู้สึกว่าน้องต้องอยากจะเต้น ยังไม่ได้ปรึกษาแบบจริงจังและยังไม่ได้คุยกับพี่อ๊อฟแบบจริงจังแต่ก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นโชว์ที่เป็นเพลงที่เราไม่ไม่เคยร้องมาก่อน ไม่ใช่เพลงกาโนล่าแน่นอนผมเต้นไม่เป็น นะฮะ
แต่น้องนิวคือ skill เต้นคือแบบเติบโตขึ้นมากนะเราไหวไหมครับ
อย่าคือแบบ skill เต้นเขาแบบเติบโตขึ้นจริงฮะลายเต้นเขาสวยแล้วแบบลายเต้นแบบปวดหลังมากเวลาถ้าเต้นแบบว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรลายเต้นผู้หญิงอ่ะเออซึ่งเราทำไม่ได้เลยเพราะว่าเราเจ็บหลัง ซึ่งตอนนี้ก็ปวดอยู่นิดนึงฮะ
น้องไม่ไกลบ้างเหรอคะน้องน้องไม่บอกว่านี่พี่จีเราทำตาม
ลองแล้ว ผมพยายามแล้ว แล้วหนูบอกว่า โอ้เฮียมันฝืนอ่ะมันดูแบบทุกอย่างมันเกร็งไปหมดอะไรเงี้ยเออ ไม่สำเร็จ มาทางสวยไม่ได้มาทางหล่อครับผม
เรียกว่าจัดเต็มแน่นอนในงาน
ใช่จัดเต็มแน่นอนน่าจะมีเวลาโอ้โหนานฮะน่าจะ ผมคิดว่าน่าจะมีเกินห้าเพลง up แน่นอนแล้วก็มาชมกันเพราะว่าได้มีปีที่เราก็มีโอกาสมาร้องเพลงก็สนุกมากครับผม production ยิ่งใหญ่แล้วก็มีศิลปินมากมายด้วย
ต้องอัปเดตตอนนี้มีมีงานเพลงใหม่แล้วแอมมีอะไรบ้าง
จริงๆตอนนี้กำลังเรียนซิงเกิลที่สามครับผมเดี๋ยวจะมีวันอัดนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าปล่อยเมื่อไหร่อาจจะปีหน้าหน้า แต่ก็อยากจะปล่อยไวอยู่รับรองทุกคนต้องเซอร์ไพรส์แน่นอนเพราะว่าเป็นเพลงที่ ผมรู้สึกว่า เราเสนอไปเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับดนตรีหรือว่าจังหวะเพลงหรือว่าเสียงอะไรบางอย่างที่อยากแบบอยากแบบ present อะไรเงี้ย
แนวได้ไหมเป็นแนวช้า
เร็ว แต่ไม่ได้แรปนะทุกคนเร็วแต่ไม่แรปแต่มันจะเป็น มันเป็นช้าที่ มีกลิ่นอายความเซ็กซี่อ่ะ spoil ละ ก็รอติดตาม
คำว่าปีหน้าหน้า
พูดเผื่อไว้ไงเผื่อทุกคนรอผมก็อยากให้ออกมาไวเพราะว่ามันมีหลาย process ที่ต้องแบบว่าดูกันอะไรเงี้ยครับผม
ปีหน้าหน้าไปนานมากเลยนะ
นานผมว่า
นะคะ
อย่าให้เกินครึ่งปีหน้าแล้วกัน
แต่แบบปีหน้าที่แบบไปต่างประเทศบ่อยมากนะ
ปีหน้ามีเอ่อมีจริงๆมี fan meet แล้วก็มีโปรเจกต์ fan meet ของ The Next Prince ด้วยครับผมก็จะ มีหลายประเทศอยู่เหมือนกันที่ คุยกันมี มีเอเชียมีญี่ปุ่นที่จะไปตอนปลายมกราครับผมแล้วก็มีจริงๆมียุโรปด้วยแต่ไม่แน่ใจเป็นวันไหน
คืองานเชียร์ซีเกม
อ๋อใช่ใช่ใช่ซีเกมด้วยครับผมจริงๆก็อยากเชิญชวนทุกคนเป็นกำลังใจให้แบบนักกีฬาไทยนะครับผมรับรองว่าสูงแน่นอนแล้วซึ่งปีนี้ไทยเป็นเจ้าภาพด้วยนะครับผม
มีเวิร์กช็อป กับค่ายนั้น
อ๋อเราทุกคนบอกว่าโปรเจกต์อะไรจริงๆ คือมันเป็นโปรเจกต์แค่อยากเรียนด้วยกัน ดีมามาชวนผมแล้วแบบว่า ครูอะครูร่มบอกว่าให้แบบว่ารวมตัวกันสิบคน แล้วทุกอย่างก็มารวมกันก็เป็นเซตนี้มาคือเรียนเอามันฮะ เรียนเอามันก็ดีใจที่เราสนุกกับการได้ร่วมงานกับนักแสดงท่านอื่นอยู่แล้วเงี้ยเราก็ได้เปิด Open Mic กันทุกคนก็ได้เห็นแบบการแสดงของแต่ละคนมุมมองใหม่ๆมากขึ้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันก็น่าจะเป็น skill ในอนาคตของเราด้วยถ้าถามว่ามีโปรเจกต์อะไรไม่มีครับ แต่อนาคตก็หวังว่าจะมีครับผมรอติดตาม
ล่าสุดเห็นน้องบอกว่าที่เราไปด้วยกันเป็น ยังไงบ้างยังไง
กวางโจวอะครับกวางโจวก็สนุกมากตอนนั้นไปถ่ายเอกสารเอ้ยไม่ใช่เอกสารสิ magazine ถ่าย magazine ครับผมแล้วก็ไปที่เอ่อเรียกว่าเมืองเมืองอะไรไม่รู้แต่มันไกลมากบนดอยอย่างเงี้ยเป็นสถานที่ธรรมชาติครับผมแล้วหนูก็มีเอ่อ fansign ต่อ
แต่แต่น้องก็ต้องกลับก่อน
ผมกลับก่อนเพราะว่ามีมีเคลียร์งานที่บ้านครับผมใช่
ก็เลยแบบไม่ได้เที่ยวด้วยกัน
จริงๆถ้าอยู่ก็ไม่ได้เที่ยวหนูหนู fansign อยู่อะไรเงี้ยเออผมมากลับมาเคลียร์งานที่บ้านฮะ
ส่วนใหญ่คือได้ไปก็คือแบบไม่มีเวลาเที่ยวเลยไปงาน
อยากมาก นี่ทุกคนถามว่าไปมันดีเมื่อไหร่ผมอยากไปแล้วเนี่ยเราต้องนัดคิว
แล้วแบบงานยาวไปถึงสิ้นเดือนธันวาเลย
จริงๆก็มีมีอยู่เรื่อยๆครับผมก็มีวันพักมากขึ้นครับผมแล้วก็จริงๆมันมีหลายโปรเจกต์ที่รออยู่เหมือนกัน
แล้วแบบมีเวลาเขาดาวน์กันไหมครับ
เขาเขานี่ไงไอคอนสยามเราเจอกันไอคอนสยามแล้วก็อาจจะมี บางที่นะฮะรอติดตาม ตอนอ่าสิ้นเดือนครับผม
บอกว่า
หนังซอมบี้ภาคสองค่ะ spoil ให้ฟังหน่อยเห็นว่ามีโปรเจกต์
ว้ามาแล้ว
แล้ว
ใคร spoil ไปแล้วว่ามีภาคสอง
ยัง
ใครพูดไป
ประกาศแล้วประกาศแล้ว
เขาประกาศแล้วเหรอ
พี่ซีอยาพี่ซี
เอาอันนี้อันนี้ไม่ได้เราถามผมใช่ไหม
ไม่ได้ลอง
อ้าวแล้วเขาประกาศได้ไหนอ่ะผมไม่ได้ตามอ๋อประกาศแล้วใช่ไหม
การ
ครับก็ จริงๆเราก็คิดว่า ฮะ จริงหรือเปล่าเนี่ยก็ถ้ามีซีซั่นสองก็ดี ตอบเป็นการไว้ก่อนครับผมก็รู้สึกว่าอย่างที่บอกทุกคนว่ามันเป็นอยากให้ทุกคนเปิดใจดูเพราะว่าคำว่าซอมบี้อ่ะทุกคนจะมีมุมมองหลายเกรดมากเนาะมันก็เป็นซอมบี้ไทยที่ฝ่าย production หรือว่าผู้จัดเขาตั้งใจทำจริงๆเพราะว่ารู้สึกมันเป็นบทที่สำหรับผมมาคนเขียนบทเก่งมากถ้าทุกคนตั้งใจดูมันจะมี หลายกิมมิคหลายตัวละครแล้วก็มันมีหลายความรู้สึกมากครับผมซึ่ง ผมดีใจมากที่แบบว่าได้เล่นเรื่องเนี้ยอยู่ในโลกที่แบบ ไม่มีทางเกิดขึ้นอ่ะแล้วเราต้องรับรู้ถึง feel ว่ามีซอมบี้หรือเกิดโรคปรสิตเนี่ยก็อยากให้ทุกคนดูฮะ Zomvivor ที่ Netflix นะครับผมส่วนซีซั่นสอง
พี่ซีอยาก พี่ซีประกาศแล้ว
อยู่ที่อากาศแล้วจริงโอเคถ้าประกาศแล้วก็เขาบอกว่ามีนะฮะ
แล้วพี่ซีคิดว่าอยาก
แล้ว
เสนอตัวละครในภาคสอง
ผมบอกว่าผมอยากตายเลย อี พี หนึ่ง แล้วไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องให้ซอมบี้กัดเพราะขี้เกียจเล่นเป็นซอมบี้เหนื่อย เห็นทุกคนเล่นเป็นซอมบี้แล้วแบบเหนื่อยมากอ่ะ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันจริงๆก็ มีงานเลี้ยงเอ่อ Zomvivor ไปแล้วฮะฟังนักเขียนเขียนบทมาเขาชอบเมาส์นักเขียนน่ะเออก็ฟังมาแล้วว่าเรื่องราวเป็นไงก็เออตื่นเต้นดีน่าสนใจครับต้องรอติดตาม ส่วนข้ามฟ้านะฮะ อย่าลืมไปดูนะฮะที่ Netflix นะครับผมมาแล้วมาแล้วเป็นแบบว่า hidden ด้วยครับผมก็มีบางซีนที่ไม่ได้เพิ่ม add on เข้าไปนะก็รอติดตามกันว่าจะเป็นซีนไหนในเรื่อง
ค่ะก็ให้ฝาก แฟนๆของงานเขาดาวว่า จะได้อะไรจากสิ่งสิ่งที่ในงานเขาดาว
จะได้อะไรกับซีนุนิวหรอทุกคนมาไอคอนสยามอย่างแรกเลยทุกคนได้เสียเงินครับ <laughs> แน่นอนเรามาใช้เงินเรามากินเรามาเที่ยวนะครับผมเรามาจอยกันเวลากินข้าวเสร็จที่ไอคอนสยามมาถ่ายรูปเล่นสวยๆแล้วก็ใกล้แบบว่าวันเขาดาวก็มาเจอซีนุนิวมาฟังเพลงมาเจอศิลปินที่คุณรักแล้วก็เวที production ยิ่งใหญ่อยู่แล้วถ้าใครเคยมาเขาดาวที่ไอคอนนะครับผม
ขอบคุณงานด้วยค่ะ
ครับผมก็ฝากผลงานด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ดูข้ามฟ้าเคียงเธอก็แอบตาม X นะฮะเห็นแบบคนที่ไม่ได้ดูแบบว่าหลายคนมากแล้วก็ ฝากด้วยฮะรับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับผมที่ Netflix นะครับผมแล้วก็ Survivor ที่ Netflix เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ซิงเกิลที่สามของผมรอก่อนนะครับผมแล้วก็ Super Sun ในปีหน้านะฮะเดือนมกราเดี๋ยวก็จะประกาศวันว่า เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ กว่าจะมาถ้า rebrand ผมเองนะ Super Sun ปีหน้าเดี๋ยวก็รอติดตามว่าจะเป็นวันไหนก็ฝาก support ด้วยครับผม
เมื่อกี้มีคนกระซิบมาข้างหลังว่าคอนเสิร์ตปีหน้าจะได้ดูไหมเอ่ย ทั้งเดี่ยวและคู่
โห
ทั้งเดี่ยวและคู่เลย เดี่ยว
ห้าชั่วโมงคู่ยังไม่สะใจพอเหรอ <laughs> เดี่ยวคู่อ่ะหนูมีแน่นอนแต่ผมขอคิดก่อน
และเดี่ยวล่ะ
ผมขอคิดก่อน เดี๋ยวผมคิดว่า เหนื่อยแล้ว
มีไหมปีหน้า มีไหมมีไหมแฟนๆรอฟัง
มีของหนูแน่นอนนี่คิดว่าใช่ ของผมขอคิดก่อน
อ๋อ
จะตอบว่าไม่มีก็ไม่อยากปิดโอกาสตัวเอง โอเคแต่ขอคิดก่อนถ้า มวลร่างกายทุกอย่างยังไหว กระดูกกระเดี่ยวยังดี ก็อยากจะจัด อะไรนะครับ
เห็นเขาฟิตเนสบ่อยก็เลยก็นึกว่าจะ
เพิ่งกลับมาเล่นในสามวันเอง ลงปุ๊บเมื่อกี้นั่งบนเวทีนี่คือนั่งเขมวแบบ ครับ
นะคะ
ได้ครับผม